สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง IPN Channel วันนี้ผมจะมาสอนชักปืนอัดลมทีละนัด ตั้งกล้องก่อน เพราะว่ากล้องผมมันไม่ค่อยจะดีไง นะครับ เราก็จับตรงลายๆที่เขาให้มาเลยนะครับ โอ๊ย ปืนที่ลั่นไปเองดีดีดี จับตรงนี้นะครับ และยิง ขั้นแรกครับ ทุกคนชักแบบไม่เป็นใช่ไหมแบบเนี้ยเอ้ยโอ้ดึงกันได้อะเจ็บ จับตรงนี้แน่นๆนะ สุภาพบุรุษทุกท่านก็น่าจะรู้นะครับว่าตัวนี้ เดี๋ยวยิงใส่ไมค์ก่อน เห็นนะ สำหรับคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง APN Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ